ตั้งแต่เต่าเขาเต่า พอดีได้แปดสิบสอบเขานะถุงนี้นะ ซ้ำเดียวกับถุงนั้นเลยแปดสิบปลาข้าวมันคือเก้า ปลาข้าวมันส่วนลายตัวใหญ่แล้วดอก โอ้ขี่ข้าวก็ไปเลยเด้บาดนี้ ตัวตัวตัวไปแต่แซ่บอยู่เนาะ โอ้แกงเค็มมะนาว โอ้ยรถกะ เอารถไถสี่คันมาแก้มเลยนะ พอดีเมิดเข้ากะ ยังไม่ทันเอาขึ้น สบายดีทุกคน สบายดีตอน แปดโมงละ นี่เอามาปั่นข้าวได้ ข้าวกะคือเห็นนี่ละ โอ้โหว่าสิได้จักสอบปีนี้ สลาปีแต่ก่อนก็ได้หกสิบพุ่นละ แต่ปีนี้โอ้โหว่าสิได้หรือบ่เพราะว่ามันกองใหญ่แต่เพิ่งได้ รถพงปั่นก็มาเลยเจ้าของเขาก็มาแล้ว กะว่าได้อยู่ดอกห้าสิบหรือว่าหกสิบแต่ก่อนน่ะได้หกสิบปลายเจ็ดสิบนะ ปีนี้นี่โอ้ข้าวบ่งาม
เชื่อหนังมันจ้ะ มีแต่มีแต่แต้งเชื่อ
อืมบ่พอแจ้งแจ้งแล้ว
คือตอนนั้นคือ
มันยากมันยาก
คือเห็นเชื่ออยู่
แล้วพวกเอสจะถึงเอสมันยาก
อ้าว พร้อมลุยมานี่
ชอบตัวตัวนี้สิตัวน้อยเนี่ย
ไปเลย ไปเลย
ตัวตัวคนเขารีบ
ต้มข้าวรีบ
โอ้ชนนี้เนี่ยนะเนี่ย
ลุยมานี่ พนักงานกับคนเจ้าของทั้งหมดนะ โอ้ทางแห้งๆได้มันพักได้ โอ้พอดีเต็มทางเลยนี่ ลมมาในนี่โอ้ตังของปั้นมาถือทางเลยนี่ งามของเรา เขากา กาหรือว่าเขาปูโอ้ย ใส่หงปั่นผัดมันนะทุกคนเลยมันป่นเย็บเอา รูนมัดดีนให้เจ้าแล้ว
แม่เขาดูเลย สองนิ้วค่ะเขาคน
เฮ้ย
คนเลยเลย ที่น่ารักก็นี่เลยค่ะคน
ปั่นมีแล้วซ้ำนะ พักเบรกก่อนเมื่อยละ
นี่มันเม็ด เม็ดนั้นพ่อแม่มันเลย
หาก็ได้เศร้าปลายสอบ เข้ากับเบานี่หน้าท้องนี้นะ น่าจะได้ประมาณหกสิบนี่แหละทุกคนเลย ไปมาดิ สิไปเบิ่งอ่ะตึกปลาก่อนลงตึกปลากิน ข้าวง่ายทุกคนเลยว่าสิกินไก่ก็ คือว่าละ บ่ยากปานใด แต่เขตมะนาวก็มีได้เขตมะนาวก็มี แต่ว่าอยากกินปลา มีวิตามินกว่า บ่ พี่เลิศนะ พี่เลิศห้องนะ มันปลาเย็นถือนะ เบิ่งฮะลงเบิ่งฮะ จะลงเบิ่งดู เบิ่งไปเกาะมือเด้อ พี่เลิศนะ นำไป มันโดนดินบ่ อาโก้ยบ่มาน <laughs> แตงก็ขึ้นค้างแล้วบัดนี้ มารอบนี้สิอันนี้ผักหอมผักกาดหวานเหมือนกันทุกคนเลย ที่คอยหวานนะแต่ว่าอ๋อแต่ผักหอมนะผักหอมงามอยู่
กินหนังดีกว่า
ติดน้ำดีกว่าโอ้อายใส่ละมองกะ
อ่านดูดิ
จะมีนาววะตัวมเรียบร้อย ใส่น้ำไหนถือไม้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 เลยเบิ่งปากก่อนใส่ตัวละใส่หม้อปลาเห็นนอนโหมันนะโอ้ปลาลอยวะวะวะมีตัวติดบ่อาโกควางเหนะถือว่าไหนนี่ได้นี่ต่ำมองเลยต่ำมองแล้วโอ้ถืออันนั้นกันเนาะอืมไม่สิบ่ถือได้นี่เอาบ่นี่กะบ่ตัวนี้บ่
เอาเลยว้าวเนี่ย
นี่ ได้ตัวหนึ่งเลยอ่ามีนาวบ่มีนาวเป็นวัดได้ผู้ผู้นะตามมองแล้วนะมันตัวใหญ่บ่นะเด้เด้นะฮะผมคุ้นๆอยู่ตามมองไอ้แซวนี่มองน้อยแต่เอิ้นมาได้เนาะมองสองนิ้วนะถือบรุ่นนอนนานนอนนานมองนะขาดมาแล้วมองนะคว้างนู่นนะลอยอยู่ตัวหน้านะน่าจะเอาง่ายอยู่ทุกคนเลยอืมตามมองแซวมองใหญ่พูดบ่ได้ได้ ส่วนหลายใหญ่นะแม่นปลาแดง ปลาขาวมัน นี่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  เห็นนะ มีถือนี่ มองนี่ถือนะ ใช่ สิ่งโน้นๆอยู่นี่ได้ ไม่
ไม่เพื่อแชทมาได้ไป
เสร็จละ
อือ
รอดเป็นเวลา
มองน้อยใครบ่มองใหญ่โพดทุกคนเลย จำไม่จำมองเลย
ลงไปได้นึงละ เลิกว่าไป
หนาว
หมดเลย อยากลงไปอยู่
อืม โอ้ไปเลย ตัวใหญ่จะเจอปลาขมัน
เออถึงถึงบ่อน
มองมองตอนหน้าบ่ถึงก็ว่า อู้
นี่ก็แม่นมานี่
ฟูฟูตอนหน้าฟู
นี่
ฮะก็ แม่นเนาะตอนหน้าพุ่นนะคือว่า
สองโต
บ่แม่น
แม่นบ่
แม่นบ่
เจ็ดเจ็ด
อืมเรียบร้อยเลย
ไปละ
ไปละ
นี่ก็
ปลาเพื่อใหญ่กันดอก
นี่สองโต ตัวนึง
ปลาเพิ่นปลาใน
มัน
ปลาขมันคือเก่า ปลาขมันส่วนหลายตัวใหญ่แล้วดอก
ไปแล้วเว้ย
ลุ้นลุ้น ยังอยู่ยังอยู่ ปึ้ง
ไปแล้วโกดเบิ่งตัวนี้นั่นไปนะนั่นตัวเดียวนี่ อื้อยิงเอาไอ้
เว้ย นี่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  ว้าย
โอ้
ปิงตัวใหญ่นี่ <laughs> มันมีลมก็มองเลยเฮ้ย เฮ้ย มองนี้นะโถถึงๆนะ ปลากะ ได้ซำนี้ทุกคนเลยมันหนาวโพด โอ้หนาวขนาดทุกคนเลย ไปไปปั้นข้าวอีกบัดนี้ หากินได้แล้วก็ได้ สายละ ถือว่าแล้วไปทุกคนเลยยังแต่เต่าข้าวเต่า พอดีได้แปดสิบสอบข้าวนะถุงนี้นะ ซ้ำเดียวกับถุงนั้นเลยแปดสิบบวกแปดสิบปีนี้นะ อืม แปดสิบสอบนี่แหละ ยังแต่ข้าวเต่าไม่ได้นับเอา
มันพื้นลายด้วย
แลอัน เขาเอานะสาวสอบต่อสอบหนึ่ง เขาเอานะ ขาปั่นนะ ไปไปหากินข้าวก่อนบัดนี้เดี๋ยวจังมื้อส่งข้าวก็ได้โอ้กินข้าวก็ไปเลยเด้บัดนี้ตัวตัวตัวไปแต่แซ่บอยู่เนาะ
เนาะพี่แม่นะ
โอ้แกงเห็ดมังนาว
ใช่มาเชื่อว่า
โอ้คักอยู่ได้นี่หากินข้าวก่อนพี่น้องเอ้ย
ค่อยปลา
มาเด้อทุกคนกินข้าวครับนี่มีบ่
เชื่อเชื่อทำเลยย่อทำทำเชื่อย่านี่นะลูก
ไม่เบามันล่ะ
ก้อยปลา มาเด้อมาเด้อโอ้คักขนาดนี้
อืมน้ำวิ่งมา
มาเด้อมาเด้อ
เชื่อเราโอเคนะ
ตัวบอลล่ะ
ดูไกลไป
คือกับความเป็นนี่ยันหก มาไม่ได้บ่
เชื่อมันออกวิทย์แล้วเหรอ
อ่ะกินข้าวกินน้ำอิ่มบัดนี้สิได้เอาข้าวเมื่อก่อนอ่ะมาบ้านแล้วพี่น้อยรถกะเอารถไถสี่คันมาแก้มเลยนะพอดีเมิดเข้ากะยังไม่ทันเอาขึ้นจนตกออนหน้าให้ฝากคันนี้แล้ว
โอ้มึงเห็นบ่รถไถผู้ชนนี่มันเอาปากกามันบ่น้ำหนักลายก็พลานมันนั่นนั่นแล้วมันเฮ็ดท่านเห็นบ่กล้องบ่ดินเนี่ย
ไม่ได้
จักฮ้อนบ่ได้เลยฮ้อนแห้งสิได้
<laughs>
น้องจะคนนะ ว่านี่จอก่อน ทางก็จะพบละเขาก็ เรียกโมงนี่ปั่นเข้าว่านี่ มากันเฮ็ด
มันมือแห้งแล้ว ฟ้าค่านี้มันไปเรื่องครับ ทำอะไรโจ๊กนี่
คือเก่าแล้วไหลลงนี่คือเก่า
ไหลมันไหลแล้วบ่
เราโยกไปมาปุ๊บ
กระสอบเขาได้นี่ อัดไหม้บ่มากเลย
หมดจะทำมาละ อาจจะเขาไม่เคยอยู่ได้
เนี่ยชื่อ ฮ้อนเลยทุกคนเลย
แล้วดูแล้วนะ
ลมเย็นอยู่แต่ฮ้อน ฮะมานี่
นี่ผลดีตอนท้ายที่เรา
เคยจะเบิดแล้วทุกคนเลย
นี่นี่ผลตอนท้ายแล้ว
แล้วไปลงมานี่ อืม ไปบลายไปเลย
มาไม่ได้ครับ
นะ ถือว่าสำเร็จไปทุกคน ปีนี้ อ่ะแต่จังใดคลิปนี้ก็จะได้ปิดไว้สำนี้ก่อน ไว้คลิปหน้าโอกาสหน้าพบปะกันใหม่ขอขอบคุณใจผู้ติดตามนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สบายดี